สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับช่อง daddylada กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับ daddylada ก็มาพร้อมนะครับกับกล่องของขวัญนะฮะกล่องของขวัญกระดาษอีกหนึ่งแบบนะครับนี่นะครับรูปทรงนะครับก็สวยงามนะครับและสามารถนะครับใส่ของหรือบรรจุของขวัญเนี่ยนะฮะไว้ด้านในได้ด้วยนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาก็ให้เพื่อนๆนะครับเตรียมกระดาษนะครับขนาด 20 คูณ 20 นะครับถ้าใครต้องการเล็กกว่านี้นะครับก็ประมาณ 15 คูณ 15 นะครับโอเคนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้พับครึ่งนะครับเป็นสามเหลี่ยมนะฮะนี่นะครับพับครึ่งมาในลักษณะนี้นะครับ พับครึ่งในมุมสามเหลี่ยมนะครับ เล็งขอบในมุมให้ตรงนะครับจากนั้นเราก็รีดให้เรียบเลยนะฮะ นี่นะครับ ต่อไปให้เราเปิดออกนะครับจากนั้นนะครับก็หั่นอีกด้านหนึ่งนะครับพับครึ่งเป็นสามเหลี่ยมอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ นี่นะครับก็เช่นเคยครับเล็งมุมให้ตรงเหมือนเดิมนะฮะ นี่นะครับเมื่อได้ที่แล้วนะครับเราก็เปิดออกนะครับเราจะได้ลักษณะนี้นะครับต่อไปนะครับเราจะพับมุมด้านล่างนี้นะครับ ขึ้นมานะฮะให้ปลายแหลมเนี่ยนะครับเสมอนะครับกับขอบเส้นตรงกลางนะฮะ นี่นะครับแล้วรีดให้เรียบครับผม ทั้งด้านบนด้วยนะครับมาเสมอกันแล้วรีดให้เรียบนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับต่อไปนะครับเราจะพับด้านล่างนี้นะครับให้ปลายแหลมขึ้นไปเสมอกับเส้นด้านบนนะครับอีกทบหนึ่งนะครับจากนั้นรีดให้เรียบเลยฮะ แบบนี้นะครับ นะครับจากนั้นก็ดึงกลับมาเหมือนเดิมนะฮะ นี่นะครับดึงกลับมาเหมือนเดิมนะครับส่วนด้านบนก็ทำเหมือนกันนะครับ ดึงนะครับมาเสมอกับขอบเส้นด้านล่างนะครับ แบบนี้เลยนะฮะทำเหมือนกันนะครับทั้งด้านล่างและด้านบนนะครับ ทีนี้กลับไปอยู่เหมือนเดิมนะครับจากนั้นเปิดออกครับต่อไปนะครับให้เพื่อนๆนะครับ หมุนกระดาษนะฮะ มาด้านนี้นะครับแล้วก็กลับด้านไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พลิกกระดาษนะครับเมื่อเราพลิกกระดาษแล้วครับกระดาษเราอยู่ลักษณะนี้นะครับพับปลายด้านล่างนี้นะครับไปเสมอกับขอบเส้นตรงกลางนะครับ แบบนี้นะครับด้านปลายด้านบนด้วยนะฮะ ทำเหมือนกันเมื่อสักครู่เลยนะฮะทีนี้ครับต่อไปนะครับด้านล่างนะครับ ให้เรานะครับ เอาขึ้นไปนะครับปลายแหลมเนี่ยฮะเสมอด้านบนนะครับแต่ตรงนี้นะครับเรากดแค่ตรงกลางนะครับนี่นะครับประมาณนะครับ 1-2 เซนนะครับนี่นะครับให้เป็นรอยไว้เล็กน้อยประมาณนี้พอนะครับจากนั้นก็เปิดออกนะครับแล้วพับครึ่งหนึ่งลงไปนะครับเพื่อนๆนี่นะครับสังเกตรอยบุ๋มที่เราทำไว้นะครับเหมือนเป็นลักยิ้มนะครับหมุนนะครับหมุนนะครับขึ้นไปขึ้นไปนะครับจากนั้นจะมาอยู่ด้านล่างแทนนะครับทีนี้นะครับ พอเราวางกระดาษลักษณะนี้นะครับต่อไปนะครับ พับนะครับด้านล่างขอบด้านล่างนี้นะครับไปเสมอกับรอยลักยิ้มนะครับรอยบุ๋มที่เรา พับไว้นะครับเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็เปิดออกนะครับเปิดออกนะฮะจากนั้นนะครับ พับกระดาษลงมาอีกทบหนึ่งนะฮะนี่นะครับพับมากระดาษเราจะอยู่ลักษณะนี้นะครับกลับด้านนะครับ อีกด้านหนึ่งเราก็พับลงมาเหมือนกันนะครับนี่นะครับ ปลายแหลมทั้งสองข้างที่อยู่ด้านบนเมื่อสักครู่นะครับก็จะเสมอกันแบบนี้นะฮะ นี่นะครับจากนั้นนะครับให้เราเปิดออกครับเอาด้านล่างนี้ครับเปิดออกเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่นะครับสังเกตนะครับกระดาษเราจะเป็นรอยพับแบบนี้เลยนะครับต่อไปตรงนี้นะครับให้เราพับครึ่งหนึ่งขึ้นไปเสมอขอบเส้นตรงกลางนะครับ ในช่วงที่เราพับนี่ พับไว้เนี่ยนะฮะเราพับครึ่งขึ้นไปนะครับเสมอขอบเส้นตรงกลางนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ตรงที่เราสร้างรอยพับนะครับพับครึ่งหนึ่งขึ้นไปนะครับ ให้เสมอกับขอบเส้นตรงกลางเลยนะฮะ นี่นะครับแบบนี้นะครับเราจะได้กระดาษรูปทรงหน้าตาแบบนี้นะฮะ จากนั้นรีดให้เรียบเลยฮะ โอเคเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับต่อไปนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ ให้เรานะฮะ สังเกตนะครับจะมีข้อสังเกตนิดนึงนะครับบริเวณเศษ ขอบเส้นตรงนี้นะครับที่เป็นรอยพับอยู่นะครับ นี่นะครับมองเห็นไหมเอ่ยทั้งสองฝั่งนี้นะครับซ้ายและขวานะครับจะมีขอบเส้นรอยพับอยู่นะครับให้เรานะครับเลื่อนขึ้นมาเทียบให้เสมอนะครับ กับขอบเส้นตรงกลางนะครับของกระดาษช่วงด้านล่างนี้นะครับนี่นะฮะแบบนี้เลยแล้วเราก็รีดให้เรียบนะครับแล้วจากนั้นตรงบริเวณรอยพับนี้นะเราก็พับลงมาเลยนะครับ ตามรอยแนวที่เราพับไปเลยนะครับพลิกกระดาษมาอีกด้านหนึ่งครับอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับตรงนี้นะฮะที่เป็นรอยพับอยู่นะครับ ของบริเวณช่วงนี้นะฮะเสมอกับขอบเส้นตรงกลางนะครับของอีกฝั่งหนึ่งเช่นกันครับ ของฝั่งตัวเองนะฮะไม่ใช่ของอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วเรารีดให้เรียบครับตรงที่เป็นรอยพับเราก็พับย้อนลงมานะฮะ นี่นะฮะกระดาษต้องได้ลักษณะนี้นะครับเหมือนของdaddyladaนะครับโอเคครับนี่เราพลิกกระดาษมารีดกระดาษให้เรียบนะฮะ โอเคครับก็กระดาษก็กลับมาอยู่ในลักษณะเดิมนะครับจากนั้นหันมาด้านนี้นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะฮะตรงที่เป็นรอยพับช่วงแรกนะครับ เราจัดทรงกระดาษนิดนึงครับโดยการนะครับย้ำนะครับย้ำรอยนิดนึงนะฮะ นี่นะครับย้ำรอยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปช่วงที่2นะครับที่เป็นรอยพับอยู่นะฮะของช่วงที่2นะครับเราก็พับ ขึ้นไปนะครับเป็นการย้ำรอยพับนะฮะ นี่นะครับทั้งด้านล่างและด้านบนเลยนะฮะ แบบนี้นะครับโอเคเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ นี่นะครับวางกระดาษแบบนี้นะครับตรงช่วงนี้นะครับมันจะเป็นนะฮะ เป็นเหมือนปีกอยู่นะครับให้เรานะครับพับกระดาษขึ้นมาตั้งฉากนะครับ ดันกระดาษขึ้นมาตั้งฉากนะครับนี่นะครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ยมาประกบกันแล้วมันจะตั้งฉากนะฮะจากนั้นนะครับมันจะเป็นรอยพับเหมือนสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆนะครับรีดเลยนะฮะ นี่นะครับเอากระดาษ เข้าหากันนะฮะมันจะได้พอดีเลยนะครับถ้าใครพับถูกต้องนะครับ กระดาษต้องอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับเอาขึ้นมาประกบกันนะครับให้ตั้งฉาก90องศาเลยนะครับทั้งด้านทั้งสีด้านสีมุมนะครับ นะครับแล้วเราก็รีดให้เรียบนะฮะ นี่นะครับกระดาษเราจะอยู่รูปทรงแบบนี้นะครับ นี่นะครับเปิดด้านข้างออกเล็กน้อยครับ จากนั้นนะครับในส่วนตรงนี้นะฮะ เราจะสอดเข้าไปด้านในนะครับเราจะเอาด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยสอดเข้าไปด้านใต้ของอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็เพื่อนเลือกดูนะฮะว่าฝั่งไหนเล็กกว่ากันนะครับ ฝั่งไหนสามารถสอดเข้าไปด้านในได้นะฮะ นี่นะครับนี่นะฮะ เราสอดเข้าไปด้านในนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับอาจจะยากเล็กน้อยสำหรับบางคนนะครับก็พยายามจัดทรงนะฮะจัดรูปทรงกระดาษให้เข้าที่เข้าทางนะครับมันจะสอดเข้าไปได้แน่นอนนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวดาก็สอดเข้าไปอย่างไม่ยากนะครับ นี่นะครับ เราก็จัดทรงกระดาษนะครับเพื่อความเนียบนะฮะของกล่องของขวัญของเรานะฮะ นี่นะครับพอเราขึ้นมาแบบนี้แล้วครับ ตรงนี้นะครับด้านในนะครับเราสามารถใส่ของเข้าไปได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆมีของขวัญอะไรที่ประสงค์จะใส่นะครับหรือขนมนะฮะ หรือลูกอมหรืออะไรเงี้ยนะฮะใส่เข้าไปด้านในนะครับแต่ด้านข้างเราก็ห่อเข้ามาประกบกันนะครับ นี่นะครับกระดาษอาจจะคืนมือเล็กน้อยนะครับเราก็จะส่งนะครับ โอเคครับนี่นะครับก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับนี่เหลือแค่จัดทรงนะครับสำหรับกล่องของขวัญนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการความแน่นหนานะครับก็อาจจะมีการติดเป็นสติกเกอร์นะฮะ ติดสติกเกอร์นะครับหรือว่าจะพันริบบิ้นหรือว่าพันเชือกนะครับ แล้วแต่เราจะ create นะฮะ นี่นะครับก็เป็นกล่องของขวัญอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะที่สวยงามนะครับนี่นะครับรูปทรงนะครับก็เนียบทีเดียวเลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยโอเคครับเพื่อนๆนะฮะถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝาก กดนะฮะไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากช่องdaddyladaด้วย นะครับจะได้มีคลิปแบบนี้ดีๆสอนเพื่อนๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้daddyladaก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ